ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่หน้าโรงพยาบาลนะครับทุกคนครับ บอกเลยว่าผมเห็นโรงพยาบาลอยู่เมืองไทยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับใหญ่มากครับทุกคนครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ ที่ อยู่เขตนอกตัวเมืองนะครับหรือว่าอยู่นอกเลยครับผมเห็นนะครับใหญ่มากครับใหญ่อีหลีครับใหญ่กว่าบ้านผมอีกครับทุกคนครับมัน แตกต่างก็ที่บ้านผมหลายครับเนี่ยโรงพยาบาลอยู่เมืองไทยเนี่ยผมลองนับห้องหรือว่านับอาคารให้ทุกคนดูเลยนะครับมันผมคิดว่าเป็นโรงแรมทุกคนนะแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันเป็น โรงพยาบาลครับอันนี้เหรอครับเป็นโรงพยาบาลอยู่เมืองไทย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าอันนี้มันคือเป็นโรงพยาบาลอยู่เมืองไทยนะครับมันหรูหราใช่เหลือเกินครับแล้วก็ใหญ่โตครับทุกคนครับ โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโรงแรมนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันเป็นที่รองรับ ผู้ป่วยผู้ไข้นะครับ โอ้โหทุกคนครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าโรงพยาบาลอยู่เมืองไทยนะครับ มันหลายชั้นมากเลยครับอันนี้แค่แบบมันเป็นเล็กๆย่อมๆอยู่ในเขตจังหวัดหรือว่ามันอยู่เขตนอกนะครับ นี่เลยครับ มีอยู่กี่ชั้นนะผมจะลองนับให้ทุกคนรู้นะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีอยู่กี่ชั้นนะครับ1 2 3 4 5 6ชั้นนะครับ ที่เรามองตาเปล่านี่ก็ประมาณอยู่9ชั้นนะครับ อีผมนับไป6ชั้นนะครับแต่ผมบอกไปเลยครับน่าจะประมาณอยู่9ชั้นครับแล้วนี่คำว่า9ชั้นนี่มันมีอยู่สักกี่ร้อยห้องนะครับผมคิดว่าเป็นโรงแรมครับที่จริงมันไม่ใช่ครับทุกคนครับมันเป็นโรงพยาบาล รับคนไข้นะครับโอ้โหอยู่เมืองไทยนะครับใหญ่โตซะเดียวทีเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับว่ามันมีกี่ร้อยคนนะครับผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนครับ ผมบอกไปเลยครับ มันใหญ่ดีครับเนี่ยทางรถนะครับวันนี้มันเป็นแค่เขตชุมชนเขตนอกนะครับมันไม่ได้ อยู่ในกรุงเทพนะครับผมยังไม่เคยเห็นว่าโรงพยาบาลกรุงเทพว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่ผมเห็นว่าเขตนอกนะครับนี่นะครับ ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งไปถ่ายรีวิวอันห้างนี้มานะครับ นี่นะครับโอ้โหทุกคนครับใหญ่ดีครับเนี่ยสะอาดสะอ้านครับข้างหน้านะครับมีเป็นร้านอาหารด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินครับ ผมลืมเอาตังค์มาครับนี่ก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นร้าน ผัดกะเพราหรือว่าเป็นร้านตามสั่งนะครับเนี่ยมีของขายหลายสิ่งหลายอย่างครับอยู่หน้าห้างนะครับ บอกเลยว่ามันแตกต่างที่บ้านผมหลายดีครับทุกคนครับ อยู่ที่บ้านผมนะครับผมเล่าให้ทุกคนฟังครับไม่ได้มาเปรียบเทียบนะครับแค่มาเล่าเรื่องนะครับประสบการณ์นะครับ อยู่ที่บ้านผมอ่ะมันเป็นโรงพยาบาลนะครับ มันเหมือนบ้านบ้านหนึ่งอย่างเงี้ยทุกคนครับมันเป็นบ้านแบบนั้นอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสองชั้นอ่ะมันเป็นบ้านเล็กๆครับแล้วมันมีอยู่แค่ประมาณ 4-5 ห้องอย่างเงี้ยครับข้างในครับ มันเป็นแบบเป็นบ้านโถงเดียวเหมือนแบบ ครอบครัวหนึ่งประมาณ 4-5 คนอยู่อะประมาณนี้ครับทุกคนครับที่ โรงพยาบาลอยู่ที่บ้านผมอยู่นะครับแล้วก็ยาก็ขาดครับคนไข้ไม่มียากินนะครับบางครั้งนะครับแล้วคนไข้จะไปรักษาใช่ไหมครับไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ แล้วก็ เรียกว่าอะไรดีอ่ะคนที่รักษาคนไข้เรียกว่า พยาบาลใช่ไหมครับก็ไม่อยู่ด้วยเป็นแบบนี้มันขาดแคลนกันมากเลยครับขนาดโรงพยาบาลเล็กๆขนาดนั้นนะครับ ยังมีแค่พยาบาลแค่คนเดียวอยู่ครับบางที่บางครั้งนี่ไม่อยู่ด้วยครับเจ้าของครับ เจ้าของโรงพยาบาลแบบนี้ครับแล้วก็ประชาชนแบบนี้ครับมารักษาคนไข้ใช่ไหมครับ จะมารักษาคนป่วยอ่ะก็ไม่อยู่ครับระบา พยาบาลน่ะ เจ้าของครับแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับอยู่ฝั่งลาวนะครับมันเป็นแนวนี้ครับแล้วมันไม่ได้เหมือนอยู่ประเทศไทยว่ามันใหญ่โตแบบนี้แล้วก็พนักงานเยอะครับ อย่างที่บ้านผมพนักงานมีแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ ทำงานก็รู้แบบมันไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันเป็นแบบนี้ครับมันขนาดเป็นโรง พยาบาลเล็กๆย่อมๆนิดเดียวเองอ่ะแล้วก็ พนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่า เป็นแพทย์นะครับเป็นหมอเนี่ยมีแค่คนเดียวอ่ะทุกคนอ่ะ ลองคิดดูแล้วก็ ไม่ค่อยอยู่ด้วยอ่ะมันเป็นแบบนี้ครับมันก็ไม่ได้แบบอยู่ไกลบ้านมาอยู่แค่อยู่ติดบ้านเขาเลยนะครับ แบบนี้เลยครับเดี๋ยวก็แบบเราอยากไปใช้บริการอะไรครับแบบเดือดร้อนเลยนะครับแบบนี้ครับมันไม่ได้เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประเทศไทยนี่เราเข้าไปนี่บอกเลยครับ มีอะไรที่ครบชุดเลยครับที่เราเข้าไปโรงพยาบาลแบบนี้ครับที่เมืองไทยนะครับมันหลายสิ่งหลายอย่างครับเรียกผมเอารูปภาพขึ้นให้ดูนะครับผมเคยเข้าโรงพยาบาลอยู่ในประเทศไทยนะครับปีที่ผ่านมานะครับ ต้นปีเลยนะครับ ผมก็ เสียเงินไป 10,000 นะครับตอนนั้นผมไม่มีใบอะไรเลยนะครับ ที่ผมเข้าไปแล้ว ตอนนั้นอ่ะผมกินอาหารเป็นพิษนะครับ ผมเป็น ตอนหนักๆจริงๆอ่ะผมเป็นตอนตี 3นะครับ ลุกขึ้นมาผมกินข้าวนี่นะครับ กินข้าวได้แค่3คำมีคำที่3นี่เคี้ยวยังติดปากอยู่เลยเคี้ยวคำข้าวเล็กๆได้แค่นี้แต่ผมก็อาเจียน ออกมานะครับดำมากเลยครับมันดูแล้วมันก็น่าเกลียดคนนะเนี่ยผมเอารูปขึ้นมาดูผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับ แล้วตอนเที่ยงนี่ครับแฟนผมเขาไปเลิกงานมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็พาผมไปโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลแต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้ก็ใหญ่เท่ากันนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ได้อยู่ไกลมากครับประมาณ3 กิโลครับ3 ถึง 4 กิโลก็ไปถึงแล้วนะครับไปฝั่งนู้นนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมไป อ้วกหรืออาเจียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็อ่อนแรงนะครับ แล้ว ผมไปโรงพยาบาลปุ๊บนี่บอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่พยาบาลนะครับอยู่นะครับมันมีเป็นเด็กนักศึกษาด้วยนะครับหรือว่าเป็นนักเรียนนะครับเขามาช่วยอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าเด็กฝึกหัดอะไรประมาณนี้ครับอยู่ทางบ้านผมก็เรียกว่าเด็กฝึกหัดนะครับยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับนักเรียนอยู่เลยอ่ะ บอกเลยว่าอยู่เมืองไทยนี่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ อย่างบ้านผมนี้ ความสะดวกคือแบบไม่มีเลย บางทีเราไป เราเป็นคนไข้เนาะ เราไปซื้อยา ไม่มียาให้ประชาชนกินเลยนะครับ ไม่มียาให้คนไข้เลยนะครับ แบบนี้ครับ มันขาดแคลนไปแบบนี้เลยครับ อยู่ที่บ้านผมนะครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ แล้วผู้หญิงนะครับ เขาต้องกินยาคุมใช่ไหมครับ ไม่มียาคุมให้กินเลยนะครับ อยู่ทางบ้านผมน่ะมันขาดแคลนแบบนี้ครับ เหมือนแบบเขาคำสั่งมา มันแบบไม่อยากให้คุมแล้ว อยากให้มีลูกเยอะๆ แล้วอยากให้มีลูกหลานและประชาชนเยอะๆ อะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วมันมีหลายแบบครับ อยู่ทางบ้านผมครับ เขาว่าการศึกษาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีครับ แล้วมันไม่ได้แบบเป็นแพทย์หมอเก่งๆ นะครับ ที่แบบมาดูแลคนไข้นะครับ มันมีหลายแบบครับ อย่างที่บ้านผมมันขาดแคลนจริงๆ นะครับ เรื่องการแพทย์แล้วก็เรื่องยาให้คนไข้แบบนี้ไม่มีครับ แล้วก็การดูแลคนไข้ไม่มีนะครับ ไม่เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่เขาดูแลคนไข้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีแม่บ้านด้วยนะครับ อยู่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่แพทย์หรือว่าเป็นพยาบาลนะครับ อย่างที่บ้านผมอะมีแค่พยาบาลคนเดียวนะครับ บางทีนี่คนไข้เขาไปหานะครับ คนแพทย์ไม่อยู่เลยนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห เขามาอยู่แค่คนเดียวอะ เหมือนแบบเลิงไงทุกคนครับ เหมือนแบบอยู่ยังไงก็ได้ครับ อยากเล่นยังไงก็ได้ครับ อยู่ทางบ้านผมนะครับ พอไปนี่ อุ๊ย เอาพ่อไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย เอาแม่ไปโรงพยาบาล แพทย์ไม่อยู่ครับ หมอไม่อยู่ ไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนครับ บางทีเราไปนี่ปุ๊บ เล่าอะไรให้ละเอียดปุ๊บนี่คือ ยาไม่มี ขาดนู้นขาดนี่ เดี๋ยวแถมยาที่บ้านนะครับ แพงมากครับ ที่ผมกลับบ้านไป 3 เดือนครับ ที่ผ่านมานะครับ โอ้ย ขาดอย่างนู้นขาดอย่างนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าอยู่ที่บ้านผมมันเป็นบ้านนอกด้วยครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าอยู่ที่บ้านผมอะ แล้วที่ประเทศลาวจริงๆ นะ โรงพยาบาลใหญ่ๆ โตๆ จริงเหรอ ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ขนาดผมเป็นคนลาวยังไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านผมอะ ว่ามันเป็นโรงพยาบาลใหญ่อะ มันมีจากที่ไหนบ้างครับ นี่ครับ ผมก็ขอฝากด้วยนะครับว่า อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ว่ามันมีโรงพยาบาลใหญ่ๆ นะครับ รองรับคนไข้ได้ 100 คนนะครับ ได้แบบหลายร้อยคนเลยแหละครับ โอ้โห นี่แหละครับ สิ่งที่ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนไข้อยู่เมืองไทยนะครับ ที่ผมรักษานะครับ รักษาแค่แป๊บเดียวก็ออกจากบ้านได้เลยครับ ขนาดผมอ้วกนะครับ ผมยืนแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบยืนตัวตรงแล้วเดินนะครับ ถ้ายืนขึ้นนี้ต้องล้มปิ้นเลยนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยครับ ตอนนั้นผมเป็นหนักมากครับ ผมก็ว่า เฮ้ย ผมจะตายแล้วเหรอครับ แต่ว่าไม่ตายครับ เพราะว่าผมรอดมาได้ก็ฝีมือพยาบาลคน คนไทยนี่ครับเขาเก่งมากครับ แล้วเขาก็ไปส่องนะครับ ผมส่องเนี่ยนะครับ ส่องท้องครับ ส่องลำไส้ครับ มีกล้องส่องนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับ เข้าไปส่องปุ๊บนี่ก็ลำไส้ผมก็ดูสะอาดสะอ้านครับ ตอนนั้นน่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เลยติดเชื้อนิดนึงครับ ติดเชื้อลำไส้นิดนึงครับ ก็เลยรักษานอนไปโรงพยาบาลไป 3 คืนนะครับ 3 คืน 3 คืน 3 วันผมก็ออกมานะครับ ตอนนั้นผมรักษาไปหมดไป 10,000 พอดีนะครับ ก็ต้นปีใหม่พอดีเลยครับ ปีนั้นนะผมก็คือแบบเป็นปีหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าผมมาเจอพยาบาลคนไทยนะครับ บอกเลยครับเก่งมากครับ แล้วก็เจอ เด็กฝึกหัดนะครับ หรือว่านักเรียนเนี่ยเขามานะครับ ดูแลคนไข้ช่วยพยาบาลด้วยนะครับ บอกเลยว่าเก่งหลายอีหลีครับ ผมก็ยอมรับนะครับว่าพยาบาลอยู่เมืองไทยเนี่ยบอกว่า เก่งหลายนะครับ เก่งอีหลีครับ แล้วก็ใส่ใจคนไข้มากเลยครับ เรื่องที่หนึ่งครับ มันหลายสิ่งหลายอย่างครับ อยู่เมืองไทยที่มันหรูหราแล้วก็เจริญไปเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่เมืองเจริญ มันอะไรมันก็เจริญตามไปตามนะครับ แล้วก็เครื่องมือแพทย์มันก็ทันสมัยไปเลยนะครับ ผมก็จะไปก่อนนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาประมาณนี้ครับ แม้ว่าผมไม่ได้เข้าไปวันนี้นะครับ แต่ผมก็เคยเข้าไปรักษาผมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วครับทุกคนครับ บ๊ายบายนะครับ วันนี้ผมก็จะมีการเดินทางขึ้นไปลำปางด้วยนะครับ แต่ว่าขึ้นไปเวลา 2 ทุ่มนะครับ เพราะว่าวันเสาร์ที่แล้วน่ะ ผมไปจองค่าตั๋วกับแฟนใช่ไหมครับ ไปจองค่าตั๋วรถไฟครับผม ประมาณนี้ครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ว่าจะไปเจอผู้ใหญ่บ้านแฟนทางลำปางนะครับ ก็ไกลเหมือนกันครับ นั่งออกไปตอน 2 ทุ่มประมาณ 7-8 โมงก็ถึงลำปางครับทุกคนครับ ผมก็ดีใจครับว่าผมจะได้ขึ้นไปวันนี้ครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับที่ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ผมก็ไม่อยากจะเล่าอะไรเยอะมากครับทุกคนครับ ทุกคนที่กดติดตามแล้วก็รับชมผมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ หรือว่าถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ หรือว่าทุกคนให้กำลังใจผมยังไงมา ผมก็ขอเก็บหรือว่ารับเอาไว้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีหรือว่าสบายดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ